สวัสดีครับ เจอกับผมนายสตั๊ดติดแบงก์อีกครั้งนะครับ วันนี้มีสกอร์สูงต่ำมาฝากกัน สาม คู่เช่นเคยนะครับ เริ่มที่คู่แรกนะครับ ของวันนี้นะครับเป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ระหว่างซังค์ เพาลีเจอกับโฮลสไตน์คีลนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าเป็นการเจอกันของ สอง ทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดนะครับ ฟอร์มช่วงหลังก็ไม่ดีนะครับ แพ้ด้วยกันมาทั้งคู่นะครับ แต่ว่าถ้าดูรายละเอียดดูรูปเกม ดูตัวผู้เล่นก็ต้องบอกว่าซังค์ เพาลีดีกว่านะครับ แล้วก็วันนี้ได้เปรียบเล่นในบ้านด้วย ผมเชื่อว่าซังค์ เพาลีน่าจะบทชนะได้ คู่นี้กัดฟันไปสูงนะครับ เนื่องจากว่าโฮลสไตน์คีลนั้นเป็นทีมที่เกมรับไม่ค่อยดีเสียประตูง่ายนะครับ เชื่อว่าวันนี้มีโอกาสที่จะโดนซังค์ เพาลียิงอีก ผมมองว่าสกอร์คู่นี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองหนึ่ง นะครับ เพราะนั้นคู่นี้ เชียร์สกอร์สูงได้นะครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับ
ลุ้นรับเงินรางวัลสูงสุด หนึ่งพัน บาทจำนวน หกสิบ รางวัล Big Match เล่นคู่ใหญ่ลุ้นรับชิง ไอโฟน สิบหก
ได้ที่ at B A A N P B
เป็นฟุตบอลกันโชเซอิตาลีนะครับ เป็นเกมระหว่างกายาลีเจอกับเวโรนานะครับ คู่นี้เป็นการพบกันของสองทีมโซนท้ายตารางเช่นเดียวกันนะครับ เวโรนานั้นปรากฏว่าส่วนใหญ่สกอร์สูงเกือบทุกเกมเลยนะครับ ไปดูสถิติย้อนหลัง เก้าในสิบเกมหลังสุดนี้พวกเขาออกสกอร์สูงหมดนะครับ เนี่ยที่กายาลีเองก็เป็นทีมที่เกมรับไม่ดีนะครับ หกนัดหลังสุดนี่เสียประตูทุกเกมนะครับ เพราะนั้นคู่นี้มีโอกาสที่ทั้งสองทีมจะยิงได้ด้วยกันทั้งคู่นะครับ เพราะนั้นคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ไปสกอร์สูงนะครับ ปิดท้ายที่ฟุตบอล ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ เป็นเกมระหว่างแลงเจอกับล็องส์นะครับ คู่นี้แนะนำให้ไปสกอร์ต่ำนะครับ เข้าไปดู หกเจ็ด เกมหลังสุดที่เจอกัน head to head นะครับ ปรากฏว่าส่วนใหญ่จะเป็นสกอร์ต่ำนะครับ แล้วก็วันนี้ดูเกรดบอลดูตัวผู้เล่น แม้ว่าล็องจะดูดีกว่านิดๆ แต่วันนี้ออกมาเยือนนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมเชื่อว่ามีโอกาสออกสกอร์ต่ำสูงนะครับ เพราะนั้นคู่นี้ เชียร์สกอร์ต่ำดีกว่านะครับ สกอร์ที่มีความเป็นไปได้มากสุดน่าจะอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์ หรือ หนึ่งหนึ่ง นะครับ เพราะนั้นคู่นี้เชียร์สกอร์ต่ำนะครับ สรุปบุนเดสลีกา เยอรมันนะครับ แล้วก็กันโชเซอิตาลีนะครับ ไปสกอร์สูงนะครับ ในขณะที่ลีกเอิงฝรั่งเศสเชียร์สกอร์ต่ำนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับ เจอกับผมนายสตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ